ในยุคปัจจุบันประชาชนเจ็บป่วยด้วยโรคที่ป้องกันได้ ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสม การดูแลสุขภาพปฐมภูมิขั้นพื้นฐาน แบบบูรณาการจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับประชาชน ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา พวกเขาตระหนักและความสำคัญมาโดยตลอด เพราะความเชื่อมั่นอันแรงกล้า พลังศรัทธาในหัวใจ ด้วยจิตอาสาที่มุ่งมั่น โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ฮีโร่เดินดินของคนในชุมชน ใกล้ชิดกับประชาชนอย่างเข้าถึง เข้าใจ มุ่งส่งเสริมสุขภาพทุกกลุ่มวัย ทุกกลุ่มเป้าหมาย ด้วยหัวใจดวงเล็กๆ หัวใจที่แม้ไม่มีพลังวิเศษ แต่เปี่ยมด้วยพลังศรัทธา ที่พร้อมอยู่เคียงข้างคนในชุมชน เพื่อแทนคำขอบคุณอย่างสุดซึ้ง รัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และกระทรวงสาธารณสุข โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้มอบรางวัลอสม.ดีเด่นระดับชาติ แก่อสม.ดังนี้ อสม.ผู้สร้างกระแสสุขภาพแม่ ดูแลการตั้งครรภ์และการคลอดอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่ มีสุขภาพแข็งแรงจนถึงวัยปฐมวัย อสม.ผู้นำการพิชิตพฤติกรรมเสี่ยง ขับเคลื่อนการทำงานภายใต้ธรรมนูญสุขภาพประชาชน ปรับเปลี่ยนสุขภาพลดภาวะแทรกซ้อนกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรัง อสม.ผู้นำการส่งเสริมสุขภาพ 3 ผง 3 ธรรม นำวัฒนธรรมผสมผสานกับวิถีชีวิต ด้วยวิธีการเข้าถึงง่าย เพื่อส่งเสริมคุณภาพของคนในชุมชนให้มีสุขภาพที่ดี อสม.ผู้พิชิตเป้าหมาย เด็กฟันผุเป็นศูนย์ คืนรอยยิ้ม คืนความอร่อยให้แก่ผู้สูงวัย ด้วยการได้ใส่ฟันปลอมฟรี นำเทคโนโลยีเทเลเดนต์มานัดหมายประสานงาน อสม.ผู้นำ 4 มิติป้องกัน NCD แบบครบวงจร สร้างสิ่งแวดล้อม ถนนปลอดถังขยะ สร้างระบบนัดหมาย ผู้ป่วยติดเตียงด้วยคติ ชุมชนของเราต้องให้คนในชุมชนช่วยกันดูแล อสม.ผู้ขับเคลื่อนเรื่องสุขภาพจิตในชุมชน ผลักดันการดูแลผู้ป่วยจิตเวชอย่างเป็นรูปธรรม สร้างนวัตกรรมบัญชีสะสมความสุขของครัวเรือน มุ่งสู่รอยยิ้มของประชาชน อสม.ผู้นำเชิงรุกแหวกทาราพิชิตลูกน้ำยุงลาย ผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเป็นศูนย์ ด้วยกระบวนการเวทีประชาคม และแนะนำประชาชนถึงที่บ้าน อสม.บุคคลต้นแบบการพัฒนาสิ่งแวดล้อมด้วยกลยุทธ์เด่นไม่เผาไม่มีไฟป่าไม่มีสารเคมีไม่มีถุงไม่มีขยะคืนอากาศบริสุทธิ์ให้ชุมชนอสม.ผู้กำหนดอนาคตสุขภาพให้คำแนะนำการบริโภคอาหารปลอดภัยนวัตกรรมเด่นขยะกินได้ขยะที่มีในชุมชนนำไปขายนำเงินที่ได้ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อปลูกกินสร้างวิถีชีวิตที่ยั่งยืนอสม.นักเชื่อมโยงใช้วิถีชุมชนบำบัดยาเสพติดส่งเสริมป้องกันค้นหาคัดกรองบำบัดฟื้นฟูและติดตามหลังบำบัดคืนความสุขความสบายใจกลับสู่ชุมชนอสม.ผู้ป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชนด้วยหลัก4 ม.ไม่ติดไม่ตายไม่ตีตราทุกคนมีส่วนร่วมสร้างนวัตกรรมตรวจก่อนแต่งงานและแจกถุงยางอนามัย 24 ชั่วโมงอสม.ผู้สืบทอดภูมิปัญญาการใช้สมุนไพรไทยส่งเสริมบริการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสร้างรายได้ให้คนในชุมชนอย่างต่อเนื่องอสม.เหล่าผู้นำการจัดการสุขภาพในทุกมิติทุกปัญหาทุกสถานการณ์มุ่งทำงานเชิงรุกฉับไวรวดเร็วเป็นที่พึ่งทางใจให้กับประชาชน ผู้พัฒนาชุมชนพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางพัฒนาการย่อยสลายขยะอินทรีย์เพื่อมุ่งสู่ชุมชนต้นแบบปลอดขยะ Zero Waste อสม.เป็นผู้ที่มีความสำคัญและเป็นหัวใจหลักของการดูแลสุขภาพปฐมภูมิขั้นพื้นฐานของประชาชนพวกเราทุกคนตระหนักที่อสม.ทุกท่านทุ่มเททำงานทำเพื่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพของผู้คนในชุมชน ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งจากหัวใจของพวกเราคนไทยทุกคน